สะท้อนมุมมอง SME ต่อแนวคิดของนายกเศรษฐา หารือ สี่ ธนาคารเพื่อหาแนวทางลดดอกเบี้ยกลุ่มเปราะบาง ตามที่เป็นข่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เชิญผู้บริหารธนาคาร สี่ แห่ง ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย และธนาคารกรุงเทพ หารือเกี่ยวกับปัญหาอัตราดอกเบี้ย ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นกลุ่มเปราะบาง โดยนายกเศรษฐา ขอให้ทั้ง สี่ ธนาคารช่วยหามาตรการแนวทางในการช่วยเหลือ โดยไม่ได้มีการกำหนดกรอบเวลาแต่อย่างใด หลังจากมีกระแสข่าวดังกล่าว ทางด้านผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้สะท้อนปัญหาเรื่องการเป็นหนี้และการต้องส่งดอกเบี้ยธนาคารในช่วงที่ผ่านมา ออกมาในหลายรูปแบบเช่น นายไพศาล ผลเงินชัย ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี เจ Sofa Group สองพันสิบเจ็ด เจ้าของโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ พี เจ นครปฐมมองว่าที่ผ่านมาตนเองเป็นลูกค้าธนาคารมาตลอด และกิจการขับเคลื่อนมาได้ถึงทุกวันนี้ต้องอาศัยเงินกู้ แต่โชคดีที่ผ่านมาได้เงินกู้จากธนาคารของภาครัฐมาช่วย support ทำให้เสียดอกเบี้ยในระดับที่ไม่สูงเท่ากับการกู้จากธนาคารเอกชนที่ต้องเสียดอกเบี้ยสูงกว่าหลายเท่า แต่การเข้าถึงแหล่งเงินกู้ของภาครัฐไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเป็นลูกค้าที่ประวัติการชำระเงินที่ดีเท่านั้น ซึ่งยังมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หลายรายที่เจอปัญหาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ของธนาคารรัฐได้ ก็ต้องพึ่งธนาคารเอกชนในอัตราดอกเบี้ยที่สูง และถ้านายกเศรษฐาสามารถที่จะเจรจากับธนาคารเอกชน ช่วยลดดอกเบี้ยให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี ได้จะเป็นโอกาสให้กับกลุ่มเปราะบางได้กลับมามีเงินทุนหมุนเวียนพยุงกิจการให้สามารถไปต่อได้ โดยไม่ต้องเลิกกิจการไป หรือก็กลายเป็น เอ็น พี แอล ด้าน พิชยาภาแสงชมพู เจ้าของธุรกิจเบเกอรี่บริษัทออสโตรไทยกูเมจำกัด จังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า ที่ผ่านมาตนเองมีปัญหาการเงินจากธุรกิจที่สะดุด เนื่องจากสถานการณ์โควิดไม่มีรายได้เข้ามาเลย ต้องไปกู้เงินมาเพิ่ม ในขณะเงินกู้เพื่อซื้อเครื่องจักรก่อนโควิด ก็ต้องหยุดจ่ายเหมือนเป็นหนี้สะสม พอสถานการณ์กลับมาดีขึ้นเริ่มทำเบเกอรี่ส่งลูกค้าโรงเรียนนานาชาติได้แบ่งจ่ายหนี้ที่กู้มาใช้ช่วงโควิด ทำให้ไม่มีเงินหมุนในกิจการต้องใช้บัตรเครดิตที่ดอกเบี้ยสูงมากสำหรับนโยบายช่วยลดดอกเบี้ยของนายกเศรษฐา ช่วยให้ตนเองมีเงินหมุนเวียนใช้หนี้ได้ โดยไม่ต้องพึ่งเงินกู้บัตรเครดิตหรือเงินกู้นอกระบบในอัตราดอกเบี้ยที่สูง เพราะปัจจุบันแม้ทุกอย่างกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่การค้าขายยังไม่ดีและกิจการของตัวเอง เป็นการขายแบบเครดิตจำเป็นจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียน อุทุมพรรัตนะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด โต๊ะกังแอร์กล่าวว่าที่ผ่านมา เอส เอ็ม อี เจอปัญหาที่หนักคือเรื่องของดอกเบี้ยที่แพงเมื่อก่อนยอดขายสูงการจะจ่ายดอกเบี้ยก็ยังพอมีกำลัง แต่ปัจจุบันเศรษฐกิจตกต่ำขายไม่ค่อยได้ แต่สิ่งที่ เอส เอ็ม อี ยังต้องเจอคือเรื่องของดอกเบี้ยที่สูง การที่นายกจะมาช่วยเหลือเรื่องดอกเบี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะจะเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายลงทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถนำเงินแทนที่จะจ่ายดอกเบี้ยสูงๆ เอาส่วนต่างตรงนี้มาใช้ในการต่อยอดธุรกิจของตนเอง โดยที่ผ่านมาภาครัฐมีนโยบายในเรื่องของการพักหนี้พักเงินต้นแต่สิ่งที่มีปัญหาคือดอกเบี้ย ซึ่งดอกเบี้ยไม่ได้พักทำให้ เอส เอ็ม อี ยังต้องแบกรับดอกเบี้ยที่เดินหน้าทุกๆวัน ดังนั้นสิ่งที่นายกจะมาช่วยเรื่องของการลดดอกเบี้ยหรือหยุดดอกเบี้ย ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในขณะนี้ สำหรับลุงวิเชียรและป้าสุดใจในวัย เจ็ดสิบ ปี กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง เพราะด้วยวัยทั้งสองคนที่ยังคงต้องทำงานหนักเพื่อใช้หนี้เงินกู้ธนาคาร โดยลุงมีอาชีพตีมีดขายส่วนป้าสุดใจทำขนมขายทั้งสองคนเป็นหนี้ธนาคารที่มาจากการเปิดร้านประตูเหล็กดัดแต่ต้องปิดกิจการไป ทุกวันนี้ลุงมีรายได้จากการตีมีดขายร่างกายแก่ชราตีมีดไม่ค่อยไหวส่วนป้าทำขนมขายเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายดูแลครอบครัวและเลี้ยงหลานและจ่ายหนี้ธนาคาร ถ้าลดดอกเบี้ยให้ลุงได้ทำให้ลุงหมดหนี้ได้เร็วขึ้นจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนอย่างทุกวันนี้